สวัสดีครับผมการจากทการอุลตร้าอนิเมะ คลิปนี้ก็จะเป็นอัปเดตข้อมูลของ Spin Off อุลตร้าแมนเรกูลอสแล้วนะครับ หลังจากที่เรกูลอสปรากฏตัวใน Ultra Galaxy Fight The Destined Crossroad ก็ ในคราวนี้เนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้จัก ที่มาที่ไปของเขากันแล้วนะ โดยที่ Spin Off เรื่องนี้เนี่ย ยังอยู่ในขั้นตอนการผลิตอยู่เลยล่ะครับ ยังไม่มีประกาศ วันฉายอย่างเป็นทางการแล้วนะ แต่ จากข้อมูลก็น่าจะฉายทาง ซูเปอร์ยาอิมเมจิเนชั่นหรือไม่ก็ ที่ตาม ฝั่งต่างประเทศก็จะได้ดูกันในเว็บ Ultra Convention แต่ยังไงก็มีอัปเดตข้อมูลเนื้อเรื่องคร่าวๆออกมาแล้วล่ะครับ โดยเนื้อเรื่องนี่ก็จะเกี่ยวกับอุลตร้าแมนเรกูลอสที่ ไปตกอยู่ที่ดาว D60 ในสภาพปางตายแล้วก็ไร้ความทรงจำ โดยจะได้รับการช่วยเหลือจาก นักสู้หมัดอสูรมายาที่ดาว D60 นี่แหละครับ แล้วก็ ทำการฝึกเพลงหมัดอสูรมายาคอสโมที่ นี่แหละ งั้น มาดูตัวละครอื่นๆกันเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปีก้าสูง 40 เมตร น้ำหนัก 30,000 ตัน นักสู้หญิงแห่งหมัดอสูรมายาคอสโม ผู้ใช้ หมัด เสือดาวแช่แข็งความเร็วสูง ซึ่งเป็นท่าที่จะควบคุมน้ำแข็ง แล้วก็แช่แข็งอีกฝ่ายอย่างรวดเร็วอย่าง และแช่แข็งอีกฝ่ายอย่างรวดเร็วจนตามองไม่ทัน จากข้อมูลก็ดูเหมือนว่าจะ เป็นคนที่คอยเอาใจใส่อุลตร้าแมนเรกูลอส เป็นพิเศษเลยล่ะครับ ก็ต้อง มารอดูว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันนะ น่าสนใจดีแฮะ อัลบิโอ สูง 49 เมตร น้ำหนัก 37,000 ตัน เป็นศิษย์พี่ของเรกูลอส ใช้พลัง หมัดกระเรียนทะยานฟ้า ซึ่งเป็นหมัดที่สามารถควบคุม ลมได้ ฟาลูสสูง 46 เมตรน้ำหนัก 40,000 ตัน ก็เป็นศิษย์พี่อีกคนหนึ่งของอุลตร้าแมนเรกูลอสใช้พลังหมัดอสรพิษ ใช้พลังหมัดอสรพิษวารีมายา ซึ่งเป็นพลังหมัดที่สามารถควบคุมน้ำได้แล้วก็ ทำให้อีกฝ่ายตกตะลึงด้วยการเคลื่อนไหวที่ อ่อนช้อยไปพร้อมกับสายน้ำ อินสตรัคเตอร์ไฟรอส สูง 48 เมตรน้ำหนัก 40,000 ตัน ก็เป็นปรมาจารย์หมัดอสูรมายาคอสโมที่มีนิสัยจริงจัง เป็นผู้ใช้หมัดพยัคฆ์ขาวอัศนีละนะครับ ทูบาล สูง 50 เมตรน้ำหนัก 42,000 ตัน เป็นนักสู้ที่ชอบทำตัวอิสระแล้วก็ เชี่ยวชาญการต่อสู้ที่เพ่งเล็งไปที่จุดอ่อน จุดตายของคู่ต่อสู้ เป็นผู้ที่ใช้ หมัดใช้พลังหมัด มังกรแดงอัคคีแล้วนะครับ ซึ่งทั้งพลังหมัดพยัคฆ์ขาวอัศนีแล้วก็มังกรแดงอัคคีเนี่ย ก็ ตอนหลังเรกูลอสก็ใช้ได้ด้วยก็ต้องมา รอดูกันว่า มีที่มาที่ไปเป็นยังไงกันแน่ล่ะนะ มาสเตอร์อารูเด้สูง 65 เมตรน้ำหนัก 50,000 ตัน เป็นปรมาจารย์หมัด อสูรมายาคอสโมที่ดาวดี60ใช้พลังหมัด กระทิงกำมนาศซึ่งเป็น พลังขั้นสูงสุด แล้วก็เป็นคนที่คอยสอนเรื่องต่างๆให้อุลตร้าแมนเรกูลอสด้วย ซึ่งภายหลังก็ถูกแอบโซลูทดิโวโรสังหารแล้วก็ชิงพลังหมัด กระทิงกำมนาศไป ก็ไม่รู้ว่า ชิงไปได้ยังไง ซึ่งคาดว่าเหตุการณ์นี้ก็จะมาช่วงท้ายๆซีรีส์นี้แหละนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะได้เห็น อุลตร้าแมนเรกูลอสในวัยหนุ่ม สมัยที่ยังไม่มีสัญลักษณ์ สมัยที่ยังไม่ได้มี สัญลักษณ์ของ มาจากคอสโมที่แขนล่ะนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าของเล่นจะทำออกมาย้อมหรือเปล่านะ <laughs> นี่ก็จะเป็นอัปเดตข้อมูลของ Spin Off อุลตร้าแมนเรกูลอสล่ะนะครับ ก็คงต้องดูกันต่อไปว่าจะมีอะไรอัปเดตออกมาบ้างล่ะนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ Ultra Zero Fight ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับชวัส